เอาเลยครับสวัสดีครับผมวันนี้นะครับอยู่กิบแบบบัตนะครับผมวันนี้เนี่ยเรามา solo rank นะครับผมกับกาลีซึ่งผมเป็นกาลีเม็ดส้มไปแล้วนะครับผม ตั้งแต่หลังปีใหม่มาก็คือมันจะ reset เม็ดส้มให้นะครับก็คือเม็ดส้มเนี่ยจะ reset ทุกๆ1เดือนนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็จะมีเม็ดส้มอยู่1เดือนนะครับ ก็เล่นเซตนี้นะครับผมคือตอนนี้เนี่ยผมเคยติดเม็ดส้มไปแล้ว2ตัวนะทั้งหมดนะครับนั่นก็คือยอนแล้วก็เป็นกาลีนะครับผมตัวต่อไปอยากให้เม็ดส้มอะไรก็คอมเมนต์บอกได้นะครับ ซึ่งซีซั่นนี้เนี่ยผมก็เล่นกาลีไปประมาณ140 เกมนะคือเล่นเป็นหลักเลยนะครับผมแต่ก็แบบว่าไม่ได้เล่นแบบ กะเอาเม็ดส้มนะเพราะว่าเราก็คิดว่าไม่ได้ติดอยู่แล้วนะครับสุดท้ายก็คืออยู่ๆมันก็บอกว่าเราติด1ใน10กาลีนะครับ <laughs> ติดเม็ดส้มมาแบบงงๆ เอ้ามา นี่เวลาเล่น mage นะครับผมจะเคลียร์กลางปุ๊บแล้วก็ลงมาตรง เลนของ carry นะครับผมเพราะว่า ถ้า mage ลงมาเร็วเราก็จะได้มังกร sentinel นะครับแล้วเราก็จะกลับไปกลางทันนะ ถ้าสมมติว่าป่าเราไม่ tag กลางเนี่ย เราจะกลับไป tag wave 2ทันนะครับผม ก็อันนี้นี่ถือว่าเป็นเทคนิคการเดินของ mage แล้วกันนะครับ เนี่ยเห็นไหม คือ carry เราก็รวยนะครับผมเพราะว่าได้มังกรไปได้เหยียบเม็ดเขียวๆไปนะครับ ผมก็ได้เลเวลเร็ว โตโร่มันบวกแล้วว่ะเซริก้า ตีมัน ตียังไม่มี ulti มันพุ่ง น้ำลายโดนระวังบอตีเอาแล้วไงครับเก็บแบบบัตรกาลีเม็ดส้มได้ first blood เอา ออกเป็นสร้อยรีมานานะครับ
An enemy has been defeated.
โอเคสวยครับผม ตอนนี้มานาหมดแล้วนะครับ <laughs> กาลีเลเวลแรกๆโอ้โห ช่วงนี้นี่ตูเลนนี่คือระบาดใน rank นะครับผมกับลิเลน่านี่แหละ2ตัวเนี้ย <laughs> แล้ว2ตัวนี้คือกาลีสู้ยากด้วยนะครับ เอาว่ะ ตีก่อนแล้วครับผมไม่มี mana ผมจะเลเวล4อีกแป๊บเดียว เลเวลเด้งมาแล้วเลื่อนเลเวลเด้งมาแล้วโอ้โหเด้งช้าไปนิดว่ะ ผมขอเก็บ mana หลังป้อมเพื่อนผมจะได้ยิง ulti อัดหน้ามัน ผมยิง ulti เอาแล้วไง ได้เวลาของกาลี ulti แล้วครับ
Ally has been defeated.
รอแป๊บรอแป๊บโอ้ยฝั่งเราน่าจะตายหมดเลยนะด้านบนอะ ไม่น่ารอดมั้งเนี่ย ไม่รอดครับฝั่งเราตาย
An enemy has been defeated.
กันหมดเลยวะ อีก5วิมี ulti
An ally has been defeated.
โอ้โห มันอยู่ด้านบนเยอะ อย่างนี้ผมขอยิงก่อน ผมขอยิง ยิงรัวๆยิงครึ่งหลอด มันโล2ครับผม เนี่ยเล่นกาลีเราก็ต้องเลเวล4นะครับ แล้วก็ผมจะออกเป็นรองเท้าลด cooldown แล้วก็เป็น สร้อย regen เวทอันนี้นะครับผมแล้วก็เดี๋ยวจะขึ้นเป็น magic ring ลด cooldown อีก 10% นะครับ ผมก็จะได้ cooldown ทั้งหมด 30% บวกกับพลังแฝงลด ulti อีก 10% เอาเดโตโลเอาเดโตโล เอ็งเอาอะไรกับเราวะเนี่ยโตโล เดี๋ยวเรามี ulti เรามี ulti mana กำลังเด้งอยู่mana มา ยิง ยิงอัดไปหนึ่งทีเอาแล้วไงซิปปล่อย ulti กาลีวะ โอเค เดี๋ยวผมก็จะเก็บ mana หลังป้อมไปเรื่อยๆนะครับคือออกแหวน regen mana เนี่ยเราก็จะแทบแบบไม่ต้องกังวลเรื่อง mana แล้วนะครับผม mana มันจะเด้งตลอดนะ เนี่ยยิงไปเรื่อยๆยิงไปเรื่อยๆครับ ผมบอกเลยผมมี ulti เมื่อไหร่ผมยิงซิปอมให้หน่อยเพื่อนขอบคุณมาก ยังไง ตีเอาว่ะซูก้ามันเข้าสุดว่ะ
Ally has been defeated.
เออ มา
An enemy has been defeated.
เดี๋ยวผมต้องไปช่วยเซริก้าหน่อยนะครับ เฮ้ยดูเหมือนว่าฝั่งเรามันจะเอาอ่ะ ตายแน่ตายเฉย อีกทีนึงโอ้โหไม่ตายว่ะ
Enemy has been defeated.
เราได้อาโกนี่มาแล้วนะครับ เดี๋ยวต่อไปจะออกเป็นตัดเลือดนะ
Team has destroyed a tower.
ซึ่งเวลาผมเล่นกาลีเนี่ยผมก็จะเล่นประมาณนี้ตลอดนะครับผมเพราะว่า
Tower has been destroyed.
กาลีมันก็จะทำได้ประมาณนี้นะครับ ซีซีมันไม่มีนะ เรียบร้อยโดนตูเลนเฉยเลยว่ะเฮ้ยงง เมื่อกี้เราก็ว่ากระสุนเราติดคลิป เดี๋ยวซูก้ามันจะโดดใส่เรา เรียบร้อย double kill จากกาลีครับผม เอาแล้วไงมาแล้ว โอเคได้ Abyssal Dragon นะครับเพิ่มความแรงของ ulti ไปอีกหนึ่งระดับ เนี่ยเราชิงเคลียร์ creep ก่อนนะครับ ไม่ให้ creep มาบังกระสุนเรานะ แล้วเราก็ยิงเลยครับทางโล่งๆอย่างนี้ ยิงรัวๆยิงวางบ่อด้วยยิงรัวๆยังไงซิป อมช่วยเพื่อนเร็วอ้าว
Has been defeated.
ซิปไม่มีอมนะ มาเราตีธรรมดาก็ตายเลยตี ยังไงผมมี ulti ผมมี ulti ผมมี ulti แล้ว นี่ไงยิงไอโตโร่อยู่ไหนโตโร่อยู่นี่โอ้โหเลือดมันเด้งเฉยเลยว่ะ
An enemy has been defeated.
ถอยถอยถอย นี่ เราก็ยิงไปเรื่อยๆนะครับผม คือกาลีมันก็เป็นเหมือนกับตัวต่อเลือดมากกว่าตัวคิวนะครับ เรายิงทางเฉียง เอาดิเองกระสุนเยอะเราก็กระสุนเยอะคาเฟ่ ขอเองกี่นัดของเรา90นะ เนี่ยเห็นป่ะว่ามานาผมอะแทบจะไม่หมดเลยนะครับ ซินิเทียล่องหนอยู่เฮ้ยมันตีนี่ว่ะ มันตี Abyssal Dragon ครับ ผมกระหน่ำยิงมันอยู่กันเยอะอย่างนี้ผมอย่างชอบผมวางบ่อผมยิงมังกรผมยิงไปหมด ผมยิง มีได้มาหนึ่งศพ เอ้ยไอซิปเองอะไรของเองเนี่ย อะไรของเองไอ้ห้าวิมี ulti เพื่อน เดี๋ยว
An enemy
ตูเลน
defeated.
ผมยิงไล่ก่อน โอ้โห ติดบอครับผมเลื่อนต่อไม่ได้ ฝั่งเราน่าจะได้กลางนะครับแบบนี้นะครับ เพราะว่าเขาอยู่กันเยอะ ด้านบน ได้ไหมเพื่อน ไม่ได้กลางเลย อันตีเรามาแล้วยิงได้นะเดี๋ยวรอมีคนมาเคลียร์คลิป โอ้โหตูเลนเลือด เนี่ยกาลีคือมันเล่นง่ายนะครับผมแต่แบบ
Ally has been defeated.
มันจะแพ้ทางพวกลิเลียนานะครับแล้วก็แพ้ทางเอเลนดอร์นาคอสอะไรอย่างนี้นะนี่คือแพ้เลยนะครับสู้ไม่ได้เลยนะสำหรับกาลีนะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เฮ้ย โอ้โหยังมีกดเกาะโอ้โหไอซูก้า อะไรของเองวันนี้ ดีนะเราอัพเกาะนำนะครับ เนี่ยคือเหตุผลที่ผมอัพท่า2นำนะเพราะว่าเกาะมันจะเยอะนะครับผม ยิงไป ตูเลน โซโล่ เดี๋ยวเรารอเพื่อนเข้านะครับ มันเข้าแล้วว่ะ ผมมีอันตีอีก5 วิโอ้โหโดนจับอย่างนี้เองก็แตกสิครับผม
An ally has been defeated.
เกมสูสีว่ะ ยิงตัดตอดไปยิงกระหน่ำซัมเมอร์เซลยิง
An enemy has been defeated.
ซิปเอ้ยซิปอะไรของเองวะนั่นน่ะเฮ้ย
An enemy has been defeated.
เดี๋ ยว เฮ้ย
An ally has been defeated.
โอ้โหเองอมเซริก้าที่ตั้ง ulti อยู่เข้าไปเลยเหรอ บูมสติ๊กมาเอายิง ยิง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  เซริก้าบอกว่า ลากกูเข้าทำไม เซริก้านี่ก็น่าจะบ่นอยู่นะครับ วาเลนติโน่ยังไงลำไป ลำยันบ่อครับฟอ
An enemy has been defeated.
ร์เรนฝั่งผมอะ นี่ไงมันต้องมาจับชัวร์ๆผมวางบ่อ
An ally has been defeated.
เรียบร้อยครับผม เอาแล้วไงตอนนี้7 kill 9 assist แบบเพื่อนๆ
Legendary!
ด้านบนคาเฟนี่อยู่ตัวเดียวนะ เดี๋ยวต่อไปผมจะเป็น เดเดมนะครับ คาเฟ่ไปไหน เรียบร้อยเอ้าผมได้ kill เฉยเลยว่ะ ผมได้ kill ได้ยังไงว่ากระสุนก็ไม่ใช่โดนนะครับสงสัยโดนบอลนิดนึง
Your tower has been destroyed.
เนี่ยนะครับเขาเรียกว่ากาลีนะครับผม damage จัดจ้านนะครับ แต่แพ้ตัวพลิ้ว ไปผมยิง ulti
Your team has destroyed a tower.
ผมยิงอัดหน้าผมยิงซิปอมแล้วกิ้งไปเดี๋ยวนี้ เอ้า ซิปกดปล่อยเฉยเ
An ally has been defeated.
อ้าแล้วเมื่อกี้ซิปกดปล่อยเองนะแล้วไม่
Enemy double kill.
ยอมกด ulti นะครับ ทีนี้มึงกดปล่อยเซริก้าบอก
Enemy triple kill.
คอควาย งานหยาบแล้วครับ
An ally has been defeated.
ผมบอก เลย ไอซิปเมื่อกี้ทำพลิกเลยว่ะ
Your tower has been destroyed.
คือเมื่อกี้นี่ซิปอมแล้วก็ ulti ก็คือจบนะครับผม
Your tower has been destroyed.
โอ้โหป้อมแตก 3-4 ป้อมติดกันว่ะ งานหยาบแล้วเพื่อน เซริก้า
An enemy has been defeated.
โอ เคได้อเลสเตอร์อยู่ครับ ไม่ต้องอมกูแล้วเองอะ <laughs> เดี๋ยวพาผมเข้าไปตายอีกนะครับ เรายิง ulti สาดกระสุนไปคาเฟ่
Your tower has been destroyed.
มันมีหนอนบังนี่ผมวางบ่อดักไว้นะครับ โอ้โหด้านบนเซเนเทียโดนโซโล่อีกโอ้ my god ตายทีเดียว
Your tower has been destroyed.
คือป้อมหายไปเลยครับประมาณ 5-6 ป้อมมาเบ้ <laughs> ไอ้บ้าเอ้ย ผมว่ามันน่าจะเอาไปซ่อดากอนว่ะ นะเดเดมมาแล้วนะครับ ยิงเช็คย่าเนี่ยดีกว่า ไม่มี มันอยู่โอ้โหโตโร่ โอ้โหแม่งโตโร่ดักอยู่ตรงนี้ว่ะ
Bloodbath.
ซิปหนีไปอมกลิ้งไปเลยเพื่อน เซริก้าซวยแล้วล่ะ โอ้โห ตายไหมนั่นน่ะ โอ้โหมันรอดว่ะ ผมเกิดแล้วผมเกิดแล้วป้อมหายไปแล้วเพื่อนๆ
Your tower has been destroyed.
เราสาดกระสุน สาดใส่ซูก้าก่อนเอ้า ผมเคลียร์คลิปนี้ก่อนนะครับ โอ้โหเกมพลิกเลยว่ะ ยังไงดีวะเพื่อนๆ เดี๋ยวผมต้องยิงกระสุนเคลียร์คลิปไปก่อนนะครับ ฝั่งตรงข้ามหายหมดเลยนะ เดี๋ยวผมต้องรอ ยิงเช็คหญ้าไปเลยนะครับ คือผมก็ชอบยิงเช็คนะเวลาที่แบบว่าเราไม่มั่นใจนะครับผมเราก็ยิงเช็คไปเลยก็ได้นะครับ ถ้าโดนก็คือมันก็เห็นเลยนะครับว่ามันโดนนะครับผม เพราะว่า ulti เราเร็วอยู่แล้วโอ้โหซูก้ากระโดดใส่เราว่ะ เอ้าเซริก้าฟรีเฮ้ยซิป
An enemy has been defeated.
เอ็งอมเซริก้า เอ็งอมมัน เซริก้าโอ้โหพลิกสวยจัด
Dominating.
เมื่อกี้นี่คือดีมากเลยนะครับที่ซูก้าโดดใส่ผมอะผมบอกเลยถ้าเมื่อกี้เนี่ยซูก้ามันโดดใส่เซริก้าเนี่ยคือเราแพ้นะเพราะว่า carry เราก็จะตายไปเลยนะครับผม และทีนี้เนี่ยซูก้ามันก็เสีย combo ไปกับผมหมดเลย <laughs> carry เราเลยฟรีเพื่อนๆเอ้ยชนะเฉยเลยว่ะ
An enemy has been defeated.
โอ้โหแต่เอาจริงๆเมื่อกี้ผมก็เดินพลาดนะครับ คือแบบเดินไปให้แบบ ซูก้ากระโดดใส่เลยแต่ดีแล้วครับที่แบบมันโดดใส่ผมอะ เพราะว่าต่อให้เมื่อกี้เนี่ยผมรอดผมก็ว่าสู้ไม่ได้นะครับ เพราะว่าตัวผมมัน late game ไม่ไหวแล้วนะครับผม
Ultimate.
จบไหมเนี่ย จบว่ะ
Your team has destroyed a tower.
ชนะเลยครับเพื่อนๆ โอ้โหนึกว่าจะแพ้แล้วครับจากเกมนำๆอันนี้นี่ก็ถือว่าเป็นการประเดิมกาลีเม็ดส้มนะครับผม ก็ช่วงนี้อาจจะแบบว่าไม่ได้เล่นกาลีแล้วนะครับเพราะว่าติดเม็ดส้มไปแล้วนะครับผม นี่เหรียญทองเมดด้วยนะครับ ทำ damage ไป30กว่านะครับผมก็ถือว่าโอเคอยู่นะ กาลีกกนสีขาวนะครับ นี่เม็ดส้มไปแล้วนะครับผมก็อยากให้เม็ดส้มตัวต่อไปเป็นตัวอะไรก็คอมเมนต์บอกได้นะเผื่อผมเล่นได้นะครับผมเพราะว่า ก็นานๆทีจะติดเม็ดส้มนะครับอ่ะยังไงก็เจอกันนะครับผมสำหรับนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ